เปิดหน้าล่าสุด เอ็ม บุษราคัม หลังจมูก หน้าผาก สวยฉ่ำ ทำชีวิตเปลี่ยน เปิดหน้าใหม่ สวยจำแทบไม่ได้ เปิดหน้าล่าสุด เอ็ม บุษราคัม หลังจมูก หน้าผาก สวยฉ่ำ ทำชีวิตเปลี่ยน แม้ว่าจะลูกสองแล้ว แต่ยังสวยเป๊ะแถมสวยฉ่ำกว่าเดิมอีกสำหรับ เอ็ม บุษราคัม วงคำเหลา จากที่ทราบกันว่าเธอนั้นไม่ว่าจะมาในลุคไหน แต่งตัวสไตล์อะไรก็สวยเป๊ะมากๆ ล่าสุดเธอแต่งเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม สวมชุดเดรสสีขาวราวเจ้าสาว ออร่าแม่นั้นพุ่งมากๆค่ะ ใครเห็นเป็นต้องว้าว โดยแม่โพสต์ให้ได้ชมกันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นบอกว่า รีเวดดิ้ง ดีไหม พร้อมบอกว่าจมูกและหน้าผากที่ทำมาใหม่จะครบ แปด เดือนแล้ว หน้าใหม่ครั้งนี้สวยฉ่ำจนแม่เองยังบอกว่าเปลี่ยนซีรีส์ เปลี่ยนชีวิตจริงๆ ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่นไอจีเลยทีเดียว